สวัสดีค่ะ วันนี้แพรก็จะมาชวนดูกระเป๋าใส่การ์ดที่แบบสะพายได้อะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกอินกับกระเป๋าแบบนี้เป็นพิเศษนะคะ ก็เลยมีอยู่สี่รุ่นหลักๆที่อยากได้อยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะเรียงราคากันไปเลยนะคะ รุ่นแรกนะคะก็เป็นรุ่นยี่ห้อบอยนะคะ ก็เป็นแบรนด์ไทยนะคะ อันนี้ในในเว็บไซต์ของบอยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชื่อรุ่นก็คือ Buckle Coin Purse นะคะ สีที่มีอยู่ในเว็บไซต์ตอนนี้ก็คือมีสีขาวนะคะ แล้วก็สีสีชื่อว่าบอกโดก็จะเป็นสีแบบสีแดงกำๆนะคะ ออกไปทางเกือบดำเลยถ้าดูจากในในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ยังจะมีอีกแบบสีทูโทนนะคะ ซึ่งในเว็บไซต์มันก็จะแพงกว่ารุ่นสีพื้น ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ก็น่ารักมากเลย แต่ถ้าเราไปตามดูใน ไอ จี เนี่ยก็ ก็จะมีสีเทาอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ซึ่งก็แสดงว่าเขาก็อาจจะมีหลายสี แต่ว่าในช็อปหรือว่าในเว็บไซต์ตอนนี้ก็คือเหลือแค่สองสีนะคะ ที่เป็นแบบสีพื้น แล้วก็แบบ two-tone ก็มีสองสีเช่นกันนะคะ ก็น่ารักมากเลย โอเค ต่อไปเราไปดูรุ่นที่สองกันนะคะ แบรนด์ต่อไปก็จะเป็นแบรนด์ เอ็ม ซี เอ็ม นะคะ ที่จากในรูปนี้ก็เห็นคุณเลดี้ปรางเขาสะพายอยู่ ก็น่ารักมากเลยนะคะ ชื่อรุ่นนะคะก็คือชื่อว่า Tracy Card Holder ซึ่งสีที่ที่มีอยู่ในเว็บไซต์ก็คือเป็นสีน้ำตาลนี้เลยนะคะ เป็นสีประจำของ เอ็ม ซี เอ็ม เลยนะคะ ชื่อสีว่าคอนยักนะคะ เขาเรียกว่าสีคอนยัก ส่วนราคาในเว็บไซต์ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ น่ารักมากทีเดียว มาดูอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ แบรนด์นี้ก็คือ Chanel นั่นเองนะคะ ซึ่งอยากได้มากๆ แล้วก็มีหลายสีมากๆเลยนะคะ เท่าที่ดูตอนนี้ก็จะมีสีดำ สีชมพู สีเหลือบมุก อะไรประมาณนี้ค่ะ มีหลายสีมาก ซึ่งราคาในเว็บไซต์ก็อยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย เท่านั้นเองค่ะ แต่แต่แต่ แต่ในช็อปไม่เคยจะมีค่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ที่ตามร้านตาม ไอ จี อ่ะก็มีเยอะมากนะคะ แต่ในช็อปไม่มี และร้านใน ไอ จี เนี่ยก็อัพราคาขึ้นมาก็คือใครเห็นที่ขายกันอยู่ก็คือประมาณ สี่หมื่นสองพัน อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบจริงๆเราอยากซื้อจากช็อปมากกว่า ก็เลยยังลังเลอยู่ว่าเออเราก็ไม่อยากซื้อจากร้านใน ไอ จี เพราะว่ามันก็แพงกว่าด้วยนะคะ แล้วก็เราก็อยากไปดูที่ช็อปไปได้สัมผัส ได้ลองสะพายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่ารักมากเลยรุ่นนี้นะคะ ท้ายสุดแล้วก็แพงสุดนะคะ ใบที่สี่ อันนี้จะเป็นของ แอล วี นั่นเองนะคะ ชื่อรุ่นก็คือ แอล วี Bumbag Dolphin บี บี นะคะ ก็น่ารักมากเลย แล้วก็ราคาแพงที่สุด แต่ว่าเขาสามารถใช้ได้เป็น อ่า เขาเรียกอะไร กระเป๋าคาดเอวอะค่ะ ก็คือมันจะมีตัวเข็มขัดที่แบบว่าเราสามารถถอด ถอดออกได้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบสายโซ่เพื่อที่จะสะพายแบบ crossbody ได้ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้สองแบบนะคะ ก็ราคามันก็เลยอาจจะแพงกว่า อ่า ยี่ห้อที่ผ่านมานะคะ ก็ราคาในเว็บไซต์ก็อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็จะมี จะมีคือสีเดียวก็คือเป็นสีของรุ่นโดฟินเนี่ยนะคะ เป็นสีน้ำตาล
เพื่อนๆชอบ ยี่ห้อไหนกันบ้างคะ
เข้ม
มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ
สลับน้ำตาลอ่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ